ไปฝึกจากสำนักอะไรมา
อ้อยกระตุกครับ
เขาบอกข้าคนพบวรยุทธ์ด้วยตัวของข้าเองข้าฝึกลมปราณโอสุของข้า อะไรแบบนั้น
กระบวนเพลงบัตร Osu! เอาไม่ใช่
ปล่อยพลังนะฮะ
โอ
โอ้เขียวกัน
้ เฮ้ย
ตายสิครับจิมมี่ทำไมไม่ตายครับ
ตาย
นะครับหนึ่งใน
ตายเลย
พิธีก
คุณดีมากฮะ
รล่วงไปแล้วนะฮะพิธีกรล่วงไปแล้ว
เร็วมากครับ
ทีมพิธีกรล่วงไปแล้วนะ
พิธีกร
คือ
ไม่ได้เล่นนานนะรู้สึกมือไม่ไปไม่ขึ้น
แหมมันข้ออ้างครับข้ออ้างอย่าครับอย่า
มีเวลอะไรเวลดากอนเนหมดแล้วครับ
พิธีกรล่วงไปแล้วนะครับ
ว่า ข้ออ้างครับข้ออ้างนะฮะ
ไม่มีใครเชื่อผมเลย
ได้ข่าวว่าซ้อมไปก่อนเนี่ย
อยากรู้ว่าคุณ
ไม่
อยากรู้ว่าคุณแกปซ่านี่เล่นนี่ใช้เมาส์ปากกาหรือว่าใช้เมาส์ครับผม
ได้ข่าว เอาหนูมั้ง
เขาใช้เมาส์ครับ
เมาส์ใช่ไหมโอ้โห
โอ้โหโหดมากนะใช้เมาส์อันธรรมดา
โหดโหดขิงอะ
รอเก็บเงินซื้อปากกาก่อน
นะครับฝีมือเขาจะก้าวกระโดดอีกขั้นหนึ่งนะ เหมือนพยัคฆ์ติดปีก แต่บางทีการที่พยัคฆ์ติดปีกนั้นทำให้พยัคฆ์ไม่สามารถบินได้ดังใจนึกแล้วก็ชนโขดหินตายนะ
Honggy บ่นอะไรครับ
ขอโทษขอโทษกูบ่นไม่ได้ฮะกูบ่นไม่ได้ฮะขอโทษครับขอโทษครับ
จิมมี่ครับจิมมี่ทำไมคุณต้องทำลายเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วทำไมค้างวะครับ Osu กูค้าง <laughs> กระตุกแบบหนักที่สุดในประวัติการเลยนะกระตุกไป3 วินะฮะ
น่าสงสารนะ
ค้างประสบ เรารู้สึกอยากจะเริ่มทุบคอมตัวเองนะ i7 แต่เสือกเล่น Osu กระตุกนะแม่งครับ
โอ้โห
Battlefield กูไม่กระตุกนะครับแต่ Osu กูกระตุกครับอะไรวะครับเนี้ย แล้วก็มาต่อที่ประเด็นเมื่อกี้นะครับคุณจิมมี่นี่ว่าเพื่อนไม่ดีเลยนะครับผม นะ
ไม่
คุณแกปซ่าก็เราจะไม่พูดถึงเขาแล้วนะฮะเรารู้กันอยู่แล้วนะฮะ มันยังไม่จบอีกเหรอครับจบสักทีเถอะครับ
สคริปต์เราไม่ไปครับยัง
ผมเมื่อยแล้วเนี่ย
จบ
ไงเนี่ย
เอาเรา
สิครับ
จะไม่หวังที่หนึ่งกันแล้วนะฮะ
มันหมายความว่าอย่าง
เราจะไม่หว่างแล้วฮะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วครับจบสิครับมึงจะมาร้องอะไรอีกมากมาย
เอ้าทำไมไม่ยอมจบครับ
ใครยังไม่เสร็จใครยังเล่นไม่เสร็จ
ครับไม่มีโน้ตให้กูกดก็จบสิครับ
<laughs> ใครครับ
กูฟังไม่ออกครับเข้าใจไหม
ฟังไม่รู้เรื่อง
Rating all player
นิด
จบสิครับจบครับเออ
เออครับ เออ
เย
ครับจบ้ครับ เอ้แม่งยังไม่จบอีกนะครับ
ไม่จบ ยังไงก็ต้องเพย์อยู่แล้ว
คอเพล
โอ
อ้าว
อ้าวไม่
้
กูกดผิดออกจากเกม
นัว เล็บนะฮะ ไม่รู้ว่าเข้าทันนะฮะไม่รู้ว่า
ไม่คือแบบคือเข้าใจป่ะเฮ้ยเมื่อไหร่จะจบวะกด ESC หนึ่งทีมันขึ้นว่าถ้ากด ESC อีกทีหนึ่งจะออกใช่ป่ะแล้วแบบก็นึกว่ามันจบแล้วไงก็เลยกด ESC อีกทีอ้าวออกจากห้องเลย
รีบเข้ามานะฮะไม่รู้ว่า
อุ๊ปส์นะ
เข้ามาแล้วฮะ
เข้ามาแล้วนะฮะ
อ่า
ขออภัยนะครับผมนะกดผิด
เมาแรง
ภาษาอะไรครับเนี่ย
ครับเพลงต่อไปนี่เป็นเดทแล้วใช่ไหม
ยัง
อีกเพลงนึง
เอาย่างเหรอ
อยากเอาฝันดีหรือฝันร้ายก่อนนอน
อีกเพลงหนึ่งใช่ไหม ฝันร้ายไปเลยให้มือพังไปเลยครับผมจะได้ไม่ต้อง
อาจจะนานครับ
cast อีกนานๆนะ
เฮ้ยไอเพลงสุดท้ายนี่โอ้โห นรกแตกดีๆนี่
สุดท้าย
โอ้ยไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับตอนนี้
สุดท้ายนี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ โอ้โหเพลงนี้
ใช่ฮะ
ชื่อเพลง
ผมเฮ้ย
เย่
ยากมาก
โอลิคาโก
โท
ยามิยามิด้วย
ริคาโกะนะฮะ
<coughs> อย่าง dark กับเพลงนี้
โหดูภาพสิ
โยเซ โอ้ยดูภาพซะที
โอ้โหดูภาพเรา
เพลงนี้ฝันดีเลยอะ
ดูแล้วเนี่ย
สาวยันนะฮะ
โคกปาร์ตี้ครับ
แม่งกูขนลุกแล้วนะเนี่ย อุ้ย
โอ้โหจะเร็วไปไหนเนี่ย
โอ้ยตายเลยอะอะไรอะ
คุณจิมมี่เอาจริงแล้วนะครับ
พี่เอาแล้วนะฮะ
ไม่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 
แม่งซ้อมมาก่อน
เครื่องติดแล้วนะ
ครับช่างแอร์กลับมาแล้วนะ
เฮ้ยมากเลยหน่อย
โอ้โหโดด
ช่างแอร์เขาซ่อม
โอ้โห
โดดไปไหนเนี่ย
แอร์เสร็จแล้วนะแล้ว Osu ครับ
โอ้โห
บัตซบครับ
นี่มันอะไรเนี่ย
โดนเดนแล้วนะโดนเดนจนตายแล้ว อารมณ์คุณเพอร์เฟกต์อารมณ์ประมาณนั้นอย่ามาดูถูกประแจด้วยกูไม่เล่นรู้เพื่อน
อย่าไปดูถูกช่างแอร์นะความเล็กของฉันทำให้โลกทั้งโลกพังงาดมาแล้วนะอะไรอย่างงี้นะ
And not small sir นะ
ถาม เราเพื่อนเพื่อนในห้องดีกว่านะว่าใครไม่เคยดูบ้างดีกว่านะ เงียบทุกคนเคยดูนะครับผม
อุ้ยทำไมภาพมันเปลี่ยนด้วยอ่ะ
ทำไม เอาไปเลยเอา
โอ้โหนี่มันอะไร โอ้โห
โอ้โห
ทำไมภาพมันเปลี่ยนด้วยแล้วกูกดอะไรเนี่ย
ร้อน ร้อนร้อนโอ้โห
ฝันดีทุกคนนะครับผม
โอ้โหผมเกลียดท่อนนี้มากเลยครับ
ถ้าคืนนี้กูฝันร้ายนะจิมมี่
คือถ้าคุณโฟกัสไปที่โน้ตเนี่ยคุณก็จะไม่เห็นภาพข้างหลังนะฮะ
กูจะ ไปฆ่า กูจะไปฆ่าหมาบ้านมึงแน่
มองบัดดี้ไว้ให้ดีไหนล่าบัดดี้ไว้ให้ดี
คือมันหลอนตรงที่ว่าพอเรากดปุ๊บแล้วภาพมันจะแบบเหมือนเบสอ่ะมันจะบึ้งบึ้งขึ้นมาครับบึ้งบึ้งอยู่อย่าง
ครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ตอน report มันเปลี่ยนปุ๊บไปเลยอะ
นั้นอ่ะแม่ง โอ้ย
เฮ้ยดูดีนะเว้ยมือของผู้หญิงคนนี้ว่าหายไปแล้วมีเลือดสาดแสดงว่าเป็นผลจากการเล่นโอ๊ตอย่างไง
<laughs>
<laughs> นี่คือผู้หญิงคนนี้คือเล่นโอ๊ตมากเกินไปนะฮะ เห็นเลือดไหมฮะเลือดนั้นเกิดจากว่าเราคลิกเมาส์มากเกินไปนะฮะเป็นเรื่องสอนเตือนใจเด็กนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเล่นโอ๊ตกันมากนะครับผม
เรื่องที่น่ากลัวมากเลยครับ
ถามคุณแก๊ปนึกมือเป็นอย่างนี้ยังฮะ
ไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้ยผมว่าคุณแก๊ปซ่าเขามือไซบอร์กไปแล้วตอนนี้
ไอ
คือเขาเล่นจนมือขาดไปแล้วอะไรเงี้ย
ใช้เครื่องจักรรุ่นเดียวกับใน
ผมไม่ถึงขนาดนั้นครับ
Binary Domain นะ
เฮ้ยทำให้แค่ฉีกเฉยๆไม่ขาดมือยังไม่ขาด
ประมาณนั้นนะฮะ โอ้ยร้อนหยุดกระพริบสักทีเถอะ
<laughs>
หยุดกระพริบ
มันใกล้เข้ามาไหมไหน
จะเริ่มแล้วครับ
ฮะ
อย่ามาอีกเลยขอร้อง
มาแล้วแม่งเปลี่ยนภาพแน่ฮะ
ว่า
นั่นไงแม่งเปลี่ยนภาพอีกแล้ว
เมื่อไหร่จะชินสักที
โอ้ผมเกลียดท่อนี้มากเลยอะ
แล้วไอ้สี่เหลี่ยมไอ้สี่เหลี่ยมนรกนี่ก็เกรียนนะฮะ
กดยากมากครับ
กดอื้อหือ กดไม่โดนเลยนะ
ถึงกับแป๊กนะครับ
จะจบแล้วนะฮะ
จบสักทีเถอะ
เดี๋ยวจบแคสนี่จะไปลบไฟล์แม่งให้หมดเลยโฟลเดอร์มันไส้
โอ้จบแล้ว
เกมแล้วนะครับ
อุ้ยเกือบ
เอากลับมาหน้าฟินเหมือนเดิมนะ
เอ๊
มันไม่มีอะไรน่ากลัวมากครับ
กลับมาภาพเดิมนะประมาณว่าภาพนี้ไม่เคยมีอยู่ใน
ตอนแรกผมว่าจะเอาเพลงนี้ไว้เพลงสุดท้ายนะครับ
ไอ้แมปนี้ไม่เคยมีอยู่นะ
โอ้โหคอมโบ333
4 9 3
น่าเกลียดมาก
โอ้
3 ครับโอ้ 50 ครับ
ตอนนี้คนเลยนะ
สุดยอดมาก
อ้อแขนฟินไปแล้วนะฮะโนบุโอกะเขาบอกมา
บอกว่าเล่นเพลงนี้อีก
แขนฟินไปแล้วยังไงครับ
บอกว่าจะเล่นเพลงนี้อีก
แล้วก็
ฟินแล้วนะฮะมาเพลงสุดท้ายกันเลยใช่ไหม
ได้เวลา
อ้าว
เย้
อ้าวทำไมกูไม่มี
ฟินคุณเจ้าของรายการครับ
ไม่ทำไมเราไม่มีล่ะงั้นขออนุญาตโหลดแบบนึงนะครับผมดูเหมือนผมจะลืมนะฮะ
อ้าว
มาเล่นได้
ได้
โอเคนะครับ
ได้รอบนึงก็ต่ออีกรอบร้อยพูดอย่างนี้
มากับเพลงสุดท้ายเลยนะครับซึ่งเมื่อกี้เราเล่นกันไปแล้วรอบนึงแต่ผมว่าพื้นที่เต็มนะฮะ Accession to Heaven นะฮะ
ดูกับ
ทุกคนโดน
บอกอะไรเขาบอกเอาเพลงนี้ใส่ Double Time นะ
แล้ว
เพลง
ว่าไปแล้วนะ
ทุกคนรวมถึงสวรรค์นะ
นี้น่าจะใส่ Double Time นะเพลงนี้เพลงสวรรค์นะคุณจิมมี่ไปเลยครับผม
อ่า
ครับก็อย่างที่ผม
อย่าใส่เลยครับ
ไปครับเดี๋ยวพื้นที่ผมหมดได้อัดอีกรอบนะครับ <laughs> มาครั้งนี้เราไม่พลาดตัวแรกนะครับเมื่อกี้เราพลาดตัวแรกไปนะ
เพลง ฟังเพลง
ประเด็นเดี๋ยวใช้ก่อนจบเพลง
มีคนพลาดตัวแรกหรือเปล่าครับ
ครับไม่มีนะฮะตอนนี้เห็นสวรรค์ไหมครับเห็นดาวไหมฮะ คือ
มันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยตอนนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม
ใครกดคีย์บอร์ดครับ
คือตอนนี้ประมาณว่ามีสัตว์ประหลาดบุกเมืองนะฮะ คือเห็นดาวที่
ท่อนนี้แบบยังไง
background ไหมฮะ <laughs> นั่นคือดาว M78 นะครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวจะมีท่อนอุลตร้าแมนปล่อยแสงใส่เรานะฮะ
ยาวเป็นกิโลเลย
โอ้ยกระตุกเอ้ยโอ้โหตายครับ โอ้ อืม <coughs> คือมันเป็นเพลงที่ทำให้เราขึ้นสวรรค์เลยนะฮะ
ก็พอเล่นเสร็จปุ๊บ
โอ้ โอ้ โอ
ตอนนี้รัวโหดมาก
้
มันเป็นเพลงที่ทำให้เราฟินมากเพลงนี้
เนี่ยตอนนี้ฟินมากครับรู้สึกฟิน
ตอนนี้เหมือนแบบตอกย้ำ
โอ้
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะฮะกำลัง
นะครับ
อืม
เรากำลังขึ้นสวรรค์นะเห็นดาวไหมครับเห็นดาวมันกำลังขยับได้ครับเราไม่ได้หลอนไปเองนะครับแต่ดาวมันกำลังขยับครับอ๋อ
โอ้
ฟินนะ
นั่นก็แสดงว่าท่านหลอนไปแล้วล่ะครับเพราะผมยังไม่เห็นดาวขยับ
เรา
หลอนนะครับ
แสดงว่าท่านยังไม่เข้าถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของเพลงนี้นะฮะ
มาแล้วนะมาแล้วนะฮะอย่ามัวแต่พลามกันนะมันมาแล้วนะฮะ
เราต้องเข้าถึงจิตวิญญาณนะ มันมาแล้วครับ ตอนนี้
อย่ามา
มันจะมาแล้วนะฮะ
ขนาดอีกรอบนะครับ
มาแล้วครับเอาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยยังไม่หายเมื่อยเลย
มาแล้ว มาแล้วครับท่อนที่ทุกคนรอคอยนะ ท่อนที่
ไม่มีใครรอแล้ว
จะร้องไห้
มาแล้วครับโอ้ยพีคครับพีคพีคโอ้มาแล้วครับโอ้
เอาหัว
โอ้
ยาวครับ
พีคครับท่อนนี้พีคมากฮะ
ดูคุณแก๊ปดิยังซ้ายเลย
โอ้โห โอ้ คุณจิมมี่ก็อักเลือดแล้วนะฮะ
หักกลางเลือดแล้วครับอ๋อ
โอ้ยคุณแก๊ปซ่าครับคุณแก๊ปซ่าจะรอดไม่รอดครับผม
ไม่รอดแล้ว
ยังไม่ถึงปล่อยแสงเลย
ไปแล้วนะครับ โอ้
อย่าครับว่าแบบผมไม่รอด
นะโอ้ท่อนนี้นะ
หมดเวลา
โหดร้ายโหดร้ายโหดร้าย
เห็นสวรรค์ยังครับทุกคนเห็นสวรรค์ยังครับเห็นยังครับเห็นทางสว่างยังครับจะถึงทางสว่างแล้วครับผม
ตัวดอกไม้เออ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงทางสว่างแล้วอีกนิดนึง
ตัวดอกไม้เออ เออ
ยังไม่จบนะครับมีอีกนิดนึงนะครับผม
ท่านนี้คือไปสู่สุคติแล้วนะฮะเรียบร้อย
เราไป
อย่าเอา
เออ
สู่สุคติ
มันมาอีกขอร้อง
เป็นท่านที่อุลตร้าแมนกาบิกับดาวฮะ
เราไปสู่สุคติแล้วนะครับ นะฮะ
ฟิน
ไปแล้วฟินฟินาเร่
คือจะบอกว่าเมื่
ฟินมาก
อกี้จะเอามือขวากด Z กับ X อะเอามือซ้ายไปขยับเอา
คือผมจะเอาหัวโขกคีย์บอร์ดอยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้
นะก็จบกันไปนะครับสำหรับการ cast Game Osu ใน part ที่18นะครับเพลงสุดท้ายนี่ก็ขึ้นสวรรค์นะครับ ก็ไม่อยากจะเห็นเพลงนี้อีกแล้วนะ ไม่อยากจะเจอมันอีกแล้ว
ก็หลังจากจบคลิป
ครั้งหน้า
นะฮะ
นี้ก็ลบมันทิ้งได้
จะโหดกว่านี้นะครับ
ครับ
ผมทิ้งดีไหม
ครับผม ก็น่าจะลบทิ้งนะก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรพิเศษนะอย่างเช่นใส่ double time อะไรอย่างนี้ก็คงไม่มีนะผลไม้ double time ก็คงไม่มีนะ
ตัวอย่าง
ผลไม้ความเร็วแสงนะครับผม
ฮะ ก็คงจะขอจบการ cast Game Osu part ที่18ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมรายการกับผมกับคุณจิมมี่แล้วก็คุณฮงด้วยนะฮะ
มาร่วมทรมานในห้องนะฮะ
ใช่มาร่วมทรมานกันนะฮะไม่ได้ร่วมรายการนะก็เอาไว้เจอกันใหม่ในการ cast Game Osu ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ MiNuaFTW ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดี
ครับ